สามสิงโตวันนี้สิงโตทำอะไรครับ
จะมาเล่นจำลองโลกไดโนเสาร์
โอ้เรียนจำลองโลกในไดโนเสาร์อีกแล้วไหนมีตัวอะไรบ้าง
นี่ที่เล็กนี่
ทีเล็ก
มันก็กางหัวได้กางหางได้
โอ้ กลางหัวได้กลางหางได้ มีอะไรอีก
เอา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 ต้องเอาไว้ตรงนี้
โอ้ อยู่ในนี้เยอะเลย เยอะเลย เยอะเลย ไหนมีอะไรบ้างบอกพ่อหน่อยมีอะไรบ้าง
ผีเสื้อ
มีผีเสื้อ นี่ผีเสื้อ
ทำไมผีเสื้อมันมานอนต้น
เอาผีเสื้อตกผีเสื้อตก
ตัวนี้มันมาดูผีเสื้อ
เอาดิ โอ้ตัวนี้มาดูผีเสื้อ อันนี้ชื่ออะไรมาดูผีเสื้อนี่
กอเกกาโซลัส
อะไรนะ
กอเกกาโซลัส
กอแกตาครัส โอ้ไอสามตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ไทรเซราทอป
ไทรเซอร์ทอปเข้าแถวเรียงตัวกันเลย ไอตัวใหญ่ชื่ออะไรนี่ ตัวใหญ่ตัวนี้
ทีเล็กที่
โอ้ทีเล็ก
วันนี้มันเป็นครูมาสอนเล่นภูเขาไฟ
โอ้ดูครูไหนภูเขาไฟอยู่ตรงไหน โอ้ภูเขาไฟอยู่ตรงนี้สีแดงๆนี่ อันนี้สลามหรือเปล่าใช่สลามไหม
ใช่แต่เอามาทำเป็น
โอ้
ที่ที่ระเบิดติดแต่เอามาทำเป็นลาวา
โอ้ทำเวลามาไหนพ่อแตะดูหน่อยปึ๊บว้ายสลามจริงด้วย สลามสลาม มาทำเป็นลาวาใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้มีอะไรอีก อันนี้อะไร
ที่เล็กกับไทย
ทีเล็กกับไทย
ตัวนี้เอา
โอ้ตัวเล็ก ไทรเซอร์ครับตัวเล็ก เอานี่ไหนทีเล็กอยู่ไหนนะโอ้ทีเล็กตัวสีแดงอยู่นี่ทีเล็กตัวสีแดง หมดหรือยัง
ยังเอาตัวนี้แหละ
ตัวไหนครับ
ตัวนี้แหละ เราไปไปเอาอะไรอันนี้มีอีกตัวสุดท้าย
หืม
มีอีกตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายอยู่ไหน
ตัวสุดท้ายมันจะเอาหาก่อน
ตัวไหนครับ อันนี้คือ
ไทไทรเซราทอป
โอ้ไทรเซอร์ท็อป robot ไทรเซอร์ท็อป robot มาแล้ว
มันไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
มันมันมันไม่ใช่ไทรเซราทอป
มันเป็นอะไร
มันมันเป็นมันไม่ใช่ robot แต่มันไขน็อตได้
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ robot แต่มันไขน็อตได้นะครับ ไทรเซอร์ท็อปโอ้ไทรเซอร์ท็อปก็มา
มันเป็นโบราณมันก็เลยไขน็อตได้
อืมครบหรือยัง
ยังแต่มันเป็นอันนี้ตัวนี้เป็นโบราณ
ไหนตัวไหนเป็นโบราณ
นี่
โอ้ตัวนี้เหรอ โอ้นี่ใช่ไหมไทรเซอร์ท็อป โอ้ ชิบไปเหยียบอะไรนี่ เหยียบสลาม
จริงยังไง
เหยียบสลาม
โห สลามจริงๆด้วย
ใช่แล้วอันนี้ชื่ออะไรนะตัวสีฟ้านี่ สีฟ้าชื่ออะไรลูก
ตัวตัวตัวนี้ชื่อ
ชื่ออะไรครับ
ตัวตัวเธอเธอเธอก็ไม่รู้
อ้าวตัวก็ไม่รู้นึกไม่ออกใช่ทีเล็กไหม
ใช่
เหมือนเหมือนทีเล็กเลย
แต่แต่มันเหมือน
เออเหมือนทีเล็กเลยแต่แขนมันยาวเนาะ ปกติทีเล็กมันต้องแขนสั้นใช่ไหมลูก
อืม ใช่ อันนี้มันแขนยาว
อันนี้มันแขนยาวเลยไม่รู้ว่าตัวอะไรนะครับ ปกติถ้าเป็นทีเล็กมันต้องแขนสั้นๆนี่เหมือนตัวนี้ไอตัวสีนี้
อืมอืม
เนี่ยแขนมันจะสั้นๆนะครับ
อืม แต่มันไม่เหมือนกัน
เออแต่มันเหมือนกันปกติทีเล็กต้องส่วนแขนสั้นนะลูกเนาะ อ้าว หมดหรือยัง
ยังแต่ตัวตัวนี้แหละ
แต่ตัวนี้อันนี้คอยาวชื่ออะไรลูก
คอยาวชื่อบัคคิโอสรัส
แบชิโอซอรัส อ้าวอันนี้ต้นอะไรเนี่ยตุก
ต้นไม้
ต้นไม้เหมือนต้นมะพร้าวเลย
ตัวตัวนี้อาจจะมาตัวตัวนี้
อ๋อตรงนี้ก็มีสลามด้วยอันนี้เป็นสระน้ำหรือเปล่า
ใช่สัตว์น้ำ
โอ้กำลังกินไอ้ที่กำลังกินน้ำชื่ออะไร
ตัวตัวบาคิโอซอรัส
อ่ะตัวสีเหลืองอะ
บาคิโอซอรัส
แบคิโอซอรัสเหมือนกันโอ้
ตัวนี้แหละเหรอ
เนี่ยเนี่ยตัวสีเหลืองเนี่ย
พอสโรเลฟัส
อ๋อพาราโซโลโลฟัส
มันกินแรงดู
โอ้มันกินอะไรนะ
กินแรง
กินแร่
กินแร่
กินแร่ธาตุครับผม
พี่ น้องบีมบอกว่าแรง
ไม่ใช่แหล่งกินแร่ธาตุอยู่ โอ้มีสลามเอามาทำเป็นน้ำด้วยมีบ่อน้ำด้วยนะครับ
แล้วก็มีอะไร
มีบ่อน้ำด้วยอืม
บัวน้ำมันจะทำแบบนี้แหละ
ใช่ไหมไหนไหนดูหน่อยดูหน่อย
มัน โตไม่เอาลงไปเพราะว่าจะว่าโตกลัวตัวเล็กมันตกน้ำใช่
อ้าวเหรอ
ตัวตัวตัวนี้ตัวตัวนี้ทำอะไร
หืม
ตัวนี้ทำอะไร
ตัวนี้คือ
ทีเล็ก
ทีเล็กเหรอครับ
มันจะวางตรงไหนก็ได้
อืม
ถ้าไม่มีที่วางวางตรงไหนก็ได้
ใช่ไหม
ใช่
ชึบ
วางตรงนี้
อย่างตรงนี้เหรอ อ่าชึบไหนดูหน่อย
อืม อืม
อ้าว ไหนไหนดูหน่อยครับ
อืม
โอ้นอนอยู่นะครับมันนอนอยู่ด้านล่าง
อืม
จมดินอยู่
ตัวนี้ทำตัวนี้มันทำอะไร
ไหนตัวไหน
ตัวนี้
ตัวนี้คือ
กินเธอ
เคนโทซอรัส
ตัวนี้
อันนี้ตัวนี้เอามาอีกแล้วอันนี้มีหนามด้วยมีหนามชื่อตัวอะไรลูก
เคนโทเหมือนกัน
โอ้เคนโทเหมือนกันถ้าเคนโทมันต้องมีหนามแบบนี้ใช่ไหม
ใช่แต่มันตัวยาว
อ๋อ อ๋อแต่มันแต่ตัวยาวนิดนึง เคนโทซอรัสนะครับนี่ลงมา ตัวอะไรอีก วันนี้ก็คืออะไร
สเตโก
สเตโก อ้าวมันต่างจากเคนโทตรงไหนลูก
อืมเคนโทไปยืนตรงอื่น
โอ้หนามหนามหนามทั้งหลังใช่ไหม
นี่
อ๋อนี่เคนโทหนามมันจะเป็นแบบนี้แต่สกีสเตโกหนามมันจะเล็กๆแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
และนี่คือเทอราดอน
โอ้เทอราโนดอนบินมาทำอะไรเนี่ยเทอราโนดอน
ดูตรงนี้
ไหนตรงไหน
เธอเปลี่ยนเทอราดอนบอก
เทอราโนดอนไปไหนแล้ว
ตัวตัวเอาตัวนี้เอาไปบินตัวนี้เอาไปอยู่อยู่บนต้นไม้
อ๋อโอ้ยมีสองตัวเทอราโนดอนมีสองตัว ตัวหนึ่งสิงโตบอกว่าเอาไปไว้บนต้นไม้ เอาไปไหน ไปบนต้นไม้โอ้นี่ เอาไว้บนต้นไม้นะครับ เอาอยู่ไหมอยู่ได้ไหม
เอาตัวเก่าไปวางไว้บนต้นไม้
จะจับได้ไหม โอ้นี่กำลังนอนอยู่บนต้นไม้เลยนะครับ เทอราโนดอน อ้าว
ผีผีผีเสื้อมันจะบิน
อ่าผีเสื้อบินบินไปไหนแล้วผีเสื้อผีเสื้อบินไปไหนครับ
บิน
ผีเสื้อบินไปไหนครับผีเสื้อ
บิน
บินบินไปไหนเอ่ยไหนไหนเอาตกอีกแล้ว
มันตกอะไรฮะ
ฮะ
มันตกอะไร
ตกอีกแล้วครับผีเสื้อครับ
อุ้ย
อันนี้คือ
ต้นไม้พังไปเลยล้ม
เอาต้นไม้พังไปเลยเหรอ
อุ้ย
อืม
สับไป สับแต่ว่าเดี๋ยวมันจะวางไดโนเสาร์ไว้ได้
อ่าใช่ไหมครับ
ใช่มันก็เลยเอาต้นไม้ออก
อืม
ต้นไม้ก็เลยพัง
ต้นไม้ก็เลยพัง ชิว อันนี้ยัง อันนี้คือทีเล็ก อันนี้คือโอ้ยต้นไม้วางต้นไม้ใหม่ ต้นต้นไม้ใหม่อยู่นะครับ
เพราะต้นไม้มันอะไร
ต้นไม้มันล้มครับ
ต้นไม้พังเมื่อกี้
โอ้ดูสวนไดโนเสาร์สิงโตเยอะมากเลย
ถ่ายไม่ทัน
ป๊อปป๊อปป๊อปอ้าวเทอรันโดอนบินมาอีกแล้ว บินมาทำอะไรครับเทอรันโดอน อ้าว หมดหรือยัง
มันยืนไม่ได้
อ้าวมันยืนไม่ได้เหรอ
แบบนี้
อ้าวปักใหม่ครับ อ้าวเทอรันโดอนกำลังจะบินไปเกาะต้นไม้อยู่นะครับ ตอนนี้เกาะหรือยังเกาะหรือยัง อ้าวอ้าวอ้าวเทอรันโดอนกำลังพยายามเกาะต้นไม้อยู่นะครับ ตอนนี้ เทอรันโดอน อ้าวอืม ออกมาแล้ว เทอรันโดอนนะครับ ชิว พิว โอเค จึ๊บ
มาส่งจดหมาย
อืมครับ อ้าวสิงโตบ๊ายบายหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
เดี๋ยวไปแล้วบ๊ายบายนะครับ เจอกันใหม่ครับผม
มันพ่อพ่อ